แม่ แม่ตื่นดิ แม่ ใครอยู่แถวนี้บ้างอะช่วยด้วย ช่วยแม่หนูหน่อย ลุงอยู่ไหม แต่วันนั้นน่ะหนูตะโกนดังกว่านี้อีกนะพี่ หนูอะทั้งตกใจทั้งกลัวเลยอะอืม
จะตายก็ให้มันตายไปเลย
เอาแม่จะพูดแบบนี้ออกกล้องไม่ได้นะไม่เอา
ทำเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนเหี่ยวเหมือนผักเนี่ยลูกเต้าจะลำบาก
เหตุการณ์มันเกิดตรงไหนนะ
เนี่ยค่ะตรงนี้เลยค่ะ
เนี่ยเนี่ยเออตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยพอเดินมาถึงตรงนี้นะลูกมันก็ปวดหัวจี๊ดเหมือนฟ้าผ่าลงตรงนี้เลยอ่ะขาแขนเนี่ยอ่อนแรงไปหมดเลยมันทนไม่ได้ล้มลงไปเลยอะค่ะ
หนูอะก็ตกใจไม่รู้จะทำยังไงรถก็ไม่มีหนูก็เลยเรียกลุงข้างบ้านแล้วแกก็โทรหาหนึ่งหกหกเก้าเนี่ยแหละ เจ้าหน้าที่อะมาไวมากเลยนะพี่หนูก็นึกว่าเขาอะจะพาไปโรงพยาบาลอยู่ๆเขาก็แวะปั๊มเฉยเลยหนูเนี่ยกะจะด่าเขาแล้วนะจะพาเข้าปั๊มทำไมอะ ก็เข้าไปใช่ปะมีรถอะไรไม่รู้อะใหญ่ๆแล้วเขาก็เอาแม่ไปอีกเตียงนึงแล้วก็เอาขึ้นรถ ในรถก็มีอุปกรณ์เต็มเลยพี่
ปัจจัยสำคัญที่สุดในการรักษาโรคหลอดเลือดสมองคือเวลา หน้าที่ของเราคือยื้อเวลาให้ได้มากที่สุด
เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรในกรณีฉุกเฉินเช่นนี้ ทางโรงพยาบาลศิริราชจึงร่วมมือกับ พี ที ที Station ในการกำหนดจุดจอดรถ Mobile Stroke Unit เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉินให้ทันเวลาครับ
คิดว่าตัวเองเนี่ยจะไม่รอดได้มาเล่าให้ลูกให้หลานฟังอย่างนี้แล้วขอขอบคุณทีมงานที่มาช่วยเหลือชีวิตนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณหมอที่ช่วยชีวิตป้าที่ลืมไม่ได้ก็คือปั๊มนะคะ
พวกเราภูมิใจที่ได้ทำอาชีพนี้ ดีใจทุกครั้งที่ได้ช่วยเหลือผู้ป่วยทุกคนครับ
เป็นที่เกิดเรื่องราวดีๆ เพื่อเป็นตรงกลางเติมเต็มให้เราได้เจอกัน พี ที ที Station เติมเต็มทุกความสุข